อืมอืมอืมห้าวอ่ะบอสมึงห้าวเหรอบอสห้าวเหรอบอส อือหืออือหือของ drop โคตรเยอะ โอเคครับผมก็มาดูกันที่โปรโมชั่นนะครับผมก็จะมีห้าสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบก็ถึงพันนะครับอืม ก็จะมีเซ็ตเก้าสิบนะครับตามรูปเลย ส่วนเติมพันห้านะครับผมก็จะได้ สั่งทำนะครับผมหนึ่งตัวเนาะตัวละครก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมก็ ทักไปในเพจแล้ว ก็ทักไปในเพจบอกแอดมินเลยนะครับว่าแอดมินผมเติมพันห้านะครับผมเอาตัวสั่งทำครับอะไรประมาณนี้แอดมินก็ จะทำตัวสั่งทำให้เนาะ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผม โอเคครับผมในเกมก็มาดูกันนะครับก็มีอะไรอัปเดตมาบ้างนะก็มาดูที่ตัวละครนี้กันเลย ตัวครับนะนี่ แล้วก็เป็นเซต แปดจุดหก นะครับผมเพิ่มมาใหม่นะก็เอาบัตรถูมาแลกนะตามรูปเลยนะครับผมก็ ประมาณนี้เนาะ อืม ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม มาดูของกาชากันของกาชาก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนมากดตัว เค ครับตัว เค เพื่อคราฟของ นี่จะมีมีด เข้ามาใหม่นะครับผมมีมีดเข้ามาใหม่ มีด โอ เอ ก็สองร้อยห้าสิบ damage นะตามนี้นะครับผม ก็ดูกันเองนะครับอืม ตกปลาก็ได้ไม่นะสองร้อย ถ้าจำไม่ผิดมีดนี้ก็จะเป็นมีด ยิงได้นะมีดแบบมีเอฟเฟกต์เนาะสวยๆตัวละครก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องหาฉลามมา <laughs> ตกปลานะครับผม โอเค ส่วนเซตฟาร์มใหม่นะครับผมนี่ก็เป็นเซตโปรโมชั่นนะ เซตฟาร์มเดี๋ยวผมไปรีวิว ในห้องนะครับผมเออ โอเคครับผมก็ นี่เป็นเซตฟาร์มใหม่นะครับ อืม นี่แปดสองแปดสามแปดห้าแปดหกนะครับผม ก็เพิ่มเข้ามาสามเซตเนาะ ก็ประมาณนี้ ผมชอบเซต เดี๋ยวลองเซตพันนะครับ จริงเซตพันมันถึงแปดเก้านะ ถ้าสามร้อยแปดแปดก็ห่างกันไปเยอะนะอาจจะห่างกันที่มีดนะครับ มาลองฟันบอสกัน ว่ามันเร็วไหม เฮ้ยมีเสียงเลยนะ ไม่ทัน ฟันเร็วนะครับผม ว่าของมันจะออกดีไหมแอดมินเขาบอกปรับ rate แล้วนะ ขอ อันนี้เลยกัน มีฟาร์มบอสแบบรวดเร็วทันใจ อืม สีเดียวดายนะอบัง drop หน่อยเห็นไหม ไม่ยากนะครับผมเพราะว่า แอดมินได้เอาแบบ วอลแม็กออก <laughs> ปกติจะได้ฟาร์มแล้ววอลแม็กนะ แต่ในวอลแม็กมันออกไปละ ค่าบัตรเอ็ม เนี่ยเออแบบของดีขึ้นนะ แปดสองแปดศูนย์แปดเจ็ด เออ บ้างเลยนะทุกคน อืม อืมเออได้บินใหม่ด้วยใช่ปะ ก็ถือว่า เร็วอยู่นะครับ มีดพวกนี้ลงได้แค่เซิร์ฟฟาร์มนะครับผม เดี๋ยวลอง สองห้าศูนย์ บอสมาอันกันนะ อ่ะบอสข่าวก็ได้นะลองบอสข่าว ก็แรงนะครับผม สองห้าศูนย์ยังแรงไม่พอลอง เนี่ยมีเอฟเฟกต์นะ ก็แรงขึ้นมาหน่อยอันนี้แรงสุดนะครับจริงๆมันหาง่ายมากนะน่าดูเลย ดูดิ map ฟาร์มเป็น map แบบว่า no drop นะครับผมยิงกันได้นะของไม่ตก ผมบอกเลยว่าโคตรมันอะเอามีดไล่ฟันกันอะ <laughs> ดูดิ มีดหาง่ายนะครับแนะนำให้รีบมาฟาร์มกันนะครับผม มันโคตรรัว บอสมึงห้าวอ่ะมึงห้าวอ่ะบอส เฮ้ย อืมอืมอืมห้าวอ่ะบอสมึงห้าวเหรอบอสห้าวเหรอบอส อืมอืมของ drop โคตรเยอะ ผมแนะนำนะให้ ของที่ฟาร์มจากบอสนะเก็บทุกอย่างนะครับแนะนำ เพราะว่ามันเอาไป craft ได้เนาะของพวกนี้ อืมเอาไป craft ไปลงเติมได้นะครับ ก็ขยันก็มาฟาร์มกันได้นะครับ คนที่มาเล่นใหม่นะแนะนำให้ไปเปลี่ยนกระเป๋าที่ safe zone นะครับก่อนลงมาฟาร์มนะครับผมเพราะว่า มันเป็น no drop เนาะมันเป็นเป่าไม่ได้ต้องเข้าใจด้วยผู้เล่นใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมก็เจอกันในคลิปหน้าครับผม ไว้มาอัปเดตอะไรต่างๆให้ดูนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ See you again เจอกันครับ